สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร story ตำสามเกลอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะหมักไก่ค่ะ ก็ใช้กระเทียมไทยนะคะ แล้วก็รากผักชีเลย แล้วก็พริกไทยขาวค่ะ เป็นเม็ดๆค่ะ มาตำนะคะ เราก็ตำให้ละเอียดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะหมักไก่ค่ะ เราก็ ตักกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะกับสามเกลอค่ะ ตักขึ้นมานะคะ ย่าพรก็ใส่เยอะเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้ ไก่หอมๆนะคะ เราก็จะเอาปีกไก่หมักนะคะ พรก็ใส่พริกไทยกระเทียมก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่สักครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ใส่ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชหน่อยค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็จะหมักไว้สัก 15 นาทีค่ะ แล้วเราค่อยไปทอดนะคะ ใส่ ให้หอมๆค่ะกระทั่งกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ แล้วเราก็ลองชิม แล้วก็จะใส่น้ำปลาหน่อยค่ะ ให้มีรสชาติอร่อยๆนะคะ อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็หมักไว้นะคะ ก็น้ำมันใส่กระทะนะคะ พรก็จะทอดปีกไก่ หมักสามเกลอนะคะพริกไทยกระเทียมรากผักชี นี่ค่ะ ปีกไก่ที่ยายพรหมักไว้นะคะ พรก็จะเอาแป้งทอดกรอบโรยไปนะคะ แล้วเราก็คนนะคะ ขยำขยำหน่อยค่ะ เดี๋ยวโรยอีกช้อนหนึ่ง เดี๋ยวทอด เจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมไว้ราดหน้า ไว้โรยหน้าไก่ค่ะ เราก็เอาไฟ กลางนะคะเจียว ถ้าเกิดเปิดไฟแรงไปเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ อันนี้เป็นกระเทียมไทยนะคะ เราก็เอา เกลือโรยไปหน่อยนะคะ กระเทียมจะได้กรอบนานๆ ไม่อยากให้กระเทียมไหม้ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นนะคะ ไก่นี่ก็เป็นปีกไก่ทั้งปีกเลยนะคะ ทีแรกเจ้าพรว่าจะทอดแต่กลางกลัวไม่พอค่ะ ก็เลย ทอดทั้งปีกเลย แต่ว่าตัดแยกส่วนนะคะ ให้ทอดง่ายๆหน่อย เราก็จะยังไม่กลับนะคะ ปล่อยให้เขาเสร็จตัวก่อน เราไม่อยากให้ไหม้ไวนะคะ อันนี้เราก็กลับนะคะ กลับด้าน แล้วก็จะตักกระเทียมขึ้น ตรงไหนที่บางๆสุกแล้วเราก็เอาขึ้นก่อนนะคะ เพราะว่า เนื้อไก่นี่มัน ปีกไก่เนี่ยเขามีความหนาไม่เท่ากัน ปลายปีกเนี่ยก็จะสุกก่อนนะคะ เราก็จะเอาขึ้นก่อน ถ้ารอขึ้นพร้อมกันไม่ได้ค่ะ ปลายปีกจะไหม้ เราก็ตักขึ้นนะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไก่ทอดใช้ได้แล้วนะคะ ก็ตักไก่ขึ้น แล้วก็เอาไก่ลงไปค่ะ ไก่ทอดลงไปนะคะ เสร็จแล้วยายพรก็ผสม น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาล นิดนึงค่ะ แล้วก็น้ำ2ช้อนโต๊ะ แล้วเราราดไปนะคะ คลุกเคล้า ให้เขามีรสชาติ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ก็ตักไก่ของเราขึ้นมานะคะ เราก็เอากระเทียมเจียว โรยค่ะ โรยหน้าไปนะคะ นี่ค่ะ ไก่ทอดสามเกลอของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ